มะมีเรื่องให้พี่ๆ ช่วยคิดที ตัดสินใจเลือกแพ็กเกจไม่ถูก มะทำวุ้นใส่น้ำมะพร้าวด้วย เป็นครั้งแรกที่มะทำเลยนะ ได้หน้าตาขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยได้จริงๆ เลยเนาะ เขาเรียกว่าวุ้นกะทิแฟนซี ขั้นตอนนี้แหละโคตรยากเลย
ภาพในหัวตอนแรกที่คิดไว้นะ จะเอาสีนั้นสีนี้ผสมกันให้มันสวย พอเวลาคับขันจ้า วุ้นมันก็จะแข็งค่ะ ผลสุดท้ายเทบุ่มเดียวรวมๆ ไปเลย พอแกะค่ะ ครั้งแรกของการแกะค่ะ ทุเรียนหายไปพูหนึ่งค่ะ อันที่สองค่อยบายใจฮีดยังครบ ลายต่อไปต่อไปก็น่ารักตะมุตะมินะจ๊ะ เป็นความไม่ได้ตั้งใจค่ะ ใส่สีมัวๆ ตัวๆ ผสมผสานมัวไปหมดค่ะ หน้าตาก็ออกมาดูดีน่าชื่นใจ เป็นวุ้นแฟนซีประยุกต์นะคะ เขาก็จะเอามาใส่สีแต่งเป็นรูปลักษณ์ดอกมงดอกไม้เนี่ย มะให้ช่วยคิดค่ะ แพ็กเกจอะมันจะมีสองแพ็กเกจเนาะ เป็นกล่องใสกับเป็นกล่องโดมค่ะ แบบไหนดูสวยดูน่ากินกว่า ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ ช่วยกันตัดสินใจหน่อย เพื่อแบบว่าหิ้วไปเป็นของฝากไปต่อยอด หรือว่าจะทำขายในอนาคตก็ได้นะจ๊ะ คิดไปคิดมาก็ไม่ตกนะคะ เพื่อนๆ ช่วยคิดด้วยว่าแพ็กเกจไหนมันจะแบบโอเคกว่ากัน หน้าตาที่ได้รวมๆ ก็จะประมาณนี้ ตะมุตะมิมากเลยอะ